สวัสดีค่ะ น้ำบักเสื้อผ้ามือสองค่ะลูกค้าค่ะ มากันกับตัวนี้พี่นางค่ะตัดได้เลย กับตัวนี้ค่ะลูกค้าเรามากับงานวินเทจของเรานั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเสื้อยืด Mountain ค่ะลูกค้าก็คือเน้นแบบว่าแนว Animal แนวสัตว์นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะจ๊ะเป็นเสื้อยืดเมา
ตัดเลยค่ะ
Mountain ได้ไหมคะ ได้ไหมจ๊ะ
รอลูก
ตัวนี้นะคะลูกค้าร้อยตัวจ้ะ ร้อยตัวนะคะกระสอบหนึ่งร้อยตัวราคา สองหมื่นห้าพัน บาทจ้ะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวนี้นะจ๊ะอ่ะ สวยๆได้ไหมคะพี่นาง ได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวช่วยดึงตึงๆ เรียวมากลูกค้าเพราะว่าเราตัดกันหน้าไลฟ์แบบนี้เลย
เรียวมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันได้ไหมจ๊ะ
พี่เริ่มจะโมโห พี่เริ่มจะโมโห
พี่เริ่มจะโมโหแล้ว เริ่มจะมีน้ำโห อ่ะได้เรียบร้อยค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นเสื้อยืดเมาเทน เรารู้สึกว่าตัวนี้น่าจะน่าจะยังไม่เคยเปิดเนาะ น่าจะยังไม่เคยเปิดนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะลูกค้าค่ะว่าจะเป็นประมาณไหนอ่ะขออนุญาตให้ดูมุมนี้โอ้โห ดูมุมข้างกระสอบจ้ะ ลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูป้ายเลยค่ะลูกค้าค่ะ มุมข้างกระสอบพร้อมป้ายนะคะตัวนี้เป็นล็อต ดับเบิลยู อาร์ ของเรานั่นเองตัวนี้ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเฉลี่ยต่อตัวสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นงานประมาณไหนนะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดมาพร้อมๆกันเหมือนกันนะคะเป็น Mountain ค่ะลูกค้าขา Mountain ค่ะ Mountain ก็คือภูเขาเนาะ ใช่ไหม <laughs> อ่ะมัดย้อมโอ้โห ลายค่ะ เป็นลายแบบว่าดอกไม้ค่ะพร้อมกับด้วยนกค่ะลูกค้าค่ะพันอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามาเป็น over สกรีนแบบนี้เลยค่ะสกรีนใหญ่ๆแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะต้นทุนตัวละสองร้อยห้าสิบบาท อยากดูตัวไหนชัดๆใกล้ๆนะคะลูกค้าค่ะแจ้งได้นะคะหมาป่าค่ะลูกค้าค่ะ fox ค่ะ สวยๆแบบนี้เป็นมัดย้อมค่ะลูกค้าค่ะเป็นมัดย้อม ตัวต่อไป ลูกค้า เป็นคอตตอนร้อยนะดูค่ะโอ้โห มังกรใช่ไหมคะ เป็นมังกรเลยลูกค้า สวยๆแบบนี้ค่ะอยากให้ลูกค้าดูป้ายใครก็ได้ขอให้ลูกค้าดูป้ายให้นิดนึงจ้ะ ใครก็ได้จ้ะหยิบให้ลูกค้าดูป้ายให้หน่อยนะคะตัวนี้นะคะป้ายตรงคอนะคะ สวยๆเลยหูยเป็นแบบ over สกรีนเลยนะลูกค้าแต่เป็นสกรีนข้างหน้านะเป็นสกรีนข้างหน้าค่ะลูกค้าค่ะแต่เป็นสกรีนใหญ่มากนี่ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นหัวมังกรใช่ไหมคะ ป้าย Mountain เหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะ The Mountain เหมือนกันนะคะ ป้ายนะคะ โอ้โห ดูค่ะ สวยๆเลย ขออนุญาตดู Made in เด้อลูกค้าจ๋า Made in นะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าต้องไปดูอีกทีนึง บังไหมคะ อันนี้เหมือนจะบัง เหมือนจะบัง เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ไว้ข้างหลังเลย เหมือนจะบัง อ่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ ลูกค้าค่ะ Mountain นะคะ แบบนี้นะคะ สีม่วงกันบ้าง โอ้เขาพับมานะ ลูกค้าเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวน้ำจะต้องหลือนะ เขาพับมาเรียบร้อยมาก โห ดูค่ะ ลวดลายแต่ละอัน สวยมาก เลิศมากค่ะ ลูกค้าขายังคงเป็นป้าย The Mountain นะคะ ยังคงเป็นป้าย The Mountain ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ลูกค้าขานี่ค่ะ โอ้โห อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะ อินเดียนแดง <laughs> เนาะ สวยอะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ โอ้สวยอะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบสกรีนใหญ่ๆ ข้างหน้าเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าขายังคงเป็นป้าย The Mountain นะ ตัวนี้จะเป็นป้าย The Mountain แทบทุกตัวนะคะ ลูกค้าขาเนี่ยค่ะ ป้ายแบบนี้นะคะ ที่น้ำเจอมาน้ำรีวิวไปประมาณ ห้าหก ตัวนะ เป็นป้ายแบบนี้แทบทุกตัวนะคะ หรือว่าจะเป็นป้ายแบบเอ่อแบบแรกที่พี่นางให้ดูนะคะ ลูกค้าขาแบบนั้นก็มี เป็นป้ายสกรีนติดเสื้อเลยก็มีค่ะ ลูกค้าขาอู้อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย คือบางทีน้ำมองตัวนี้น้ำมองไม่ออก น้ำต้องหัน น้ำต้องหันหันอย่างนี้ อ๋อ น่าจะเป็นน้องหมานะคะ ตอนแรกน้ำมองเป็นไอ้เนี่ยป้าลูซี่อ่ะ ค่ะ สวยๆเลยค่ะ น้องหมาแบบนี้นะคะ Mountain นะ ก็จะเน้นเป็นสัตว์นิดนึง เน้นเป็นแบบ over screen นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย หมา อ่ะ หมานะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำทำอย่างเงี้ย น้ำกลัวจะไม่สุภาพไง ลูกค้าน้ำไม่ค่อยดูไม่ค่อยชัดว่าคืออะไรนะคะ เหมือนสวัสดีคุณลูกค้าทั้งสิบที่นั่งจ้ะลูกค้าค่ะ อยู่กันกับ Mountain ค่ะ ลูกค้าค่ะ อยู่กันกับงาน Mountain นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวไหนจ๊ะ ตัวนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ขอคูณเป็นเงินมาเลยค่ะพี่มิ้นค่ะ ขอคูณเป็นเงินมาเลย ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะ ประมาณเจ็ดแปดร้อย ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ สวยๆป้าด อันนี้อ่ะ ที่เขาน้องอยู่ตามหิมะใช่ไหม น้องเป็นแบบไซบีเรียลากอะ
มาหิมะ
มาหิมะ คือสวยมาก ลูกค้าค่ะ ดูค่ะ Mountain ค่ะ ยังคงเป็นป้าย Mountain นะ สวยมาก น้องสีขาว น้องเป็นตัวสีฟ้านะแต่ว่าน้องหมาเป็นตัวสีขาวอุ้ยน้องแมวน่ารักมากชอบ ชอบเลยตัวนี้ถูกใจน้ำมาก น้องแมวค่ะแฮะอ่าแมวมดเนาะเป็นไม่ใช่แม่มด อันนี้คือแมวมดค่ะลูกค้าตอนแรกที่มองก็จะบอกว่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่ลูกค้าค่ะ น้องแมวแต่เป็นน้องแมวแม่มดค่ะลูกค้าค่ะดูค่ะ สวยๆเลยจ้ะป๊าดต้นทุนสองร้อยห้าสิบบาทต่อตัวค่ะลูกค้าค่ะสำหรับงาน Mountain อันนี้อะไร สล็อตใช่ไหมป๊าดสล็อตเราก็มา สล็อตเราก็มีค่ะลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ยังคงเป็น The Mountain นะนะขออนุญาตดูนิดนึงเผื่อเขาจะมีปีพศบอกให้นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะจ๊ะลูกค้าค่ะ เป็น The Mountain นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูป้ายค่ะ ตรงนี้ป้ายคอค่ะ ดูค่ะค่ะเราก็จะมีปีปี สองพันสิบเก้า นะเขียนอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้าค่ะ The Mountain นะคะ เป็นอันนี้เป็นน้องสล็อตนะคะ น้องสล็อตนะคะ เป็นลายมัดย้อมนะลูกค้าค่ะตัวผ้าจะเป็นลายมัดย้อมนะคะโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรจ๊ะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เราก็มาค่ะลูกค้าค่ะยังคงเป็นป้าย The Mountain เหมือนเดิมนะคะ มีปีพศไหมเอ่ยตรงนี้ เรื่องปีพศลูกค้าไปดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะน้ำอาจจะดูไม่ถี่ถ้วนนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถไปดูอีกทีหนึ่งได้นะคะ เอาไปซักทำความสะอาดค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ The Mountain เหมือนเดิม ไซส์รู้สึกว่าจะคะมาตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เลยนะคะลูกค้าขาไซส์คะคะมาเลยค่ะไซส์กำลังนี้อุ้ยน้องสล็อตอีกแล้วอ่ะ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ ดูค่ะ เป็น over สกรีนเลยค่ะลูกค้าค่ะ แต่ว่าสกรีนข้างหน้านะ สกรีนแต่ข้างหน้าค่ะ ข้างหลังจะเรียบๆแบบนี้นะคะ สวยๆเลย ใครชอบงาน Mountain นะ ใครชอบงานสกรีนสัสๆนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ได้เลยนะคะโอ้แมมมอสแน่เลยตัวนี้ แมมมอสไหมคะ ช้างเฉยๆ ไม่ใช่แมมมอสใช่ไหม สวยอ่ะ สวยเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ตรงแขนเราเขียนว่าอะไร สวยเลยอะค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้องสร้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ fox ค่ะหมาป่าค่ะ ลูกค้าค่ะหมาหอน werewolf เหรอคะโอ้สามตัวด้วยลูกค้าค่ะกำลังจะแปลงร่างเด้ออุ้ยอันนี้สวยอะน้องหมา อันนี้สวยลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ปีสองพันสิบห้า ปีสองพันสิบห้าค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะลูกค้าค่ะ สวยๆจ้ะนี่ค่ะ ป้ายนะคะ นี่คือป้ายของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ปีสองพันสิบห้านะจ๊ะ จะเป็นป้ายตรงนี้นะคะ เล็กๆนะคะ สวยๆเลยน้องหมาตัวนี้สวยมาก สีสันนะคะ Dog Eat Love นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะจ๊ะ นุ้ยน้องแมว น้องแมวมดมาอีกตัวค่ะเขาน่าจะคนละไซส์เมื่อกี้เหมือนจะไซส์เล็กกว่านะ มาติดมาค่ะลูกค้าค่ะ โอ้โห โอ้โห อันนี้สวยมาก ลูกค้า สวยอะไม่รู้ว่ามีคนเล่นหรือเปล่า งานเก็บงานสะสมหรือเปล่าลูกค้าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าจากคนจากใจคนที่ไม่ได้เล่นเสื้อนะ ลูกค้าขามองเงี้ยคือสวยเลยอะใส่แล้วเท่เลยค่ะ ลูกค้าขาวินเทจอะสวยเลยนะคะ ยังคงเป็นป้าย Mountain เหมือนเดิม ขออนุญาตดูปีพศมีไหมเอ่ย ตรงนี้ไม่มีน่าจะมีตรงคอนะ ลูกค้าขาต้องไปดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็เขียนว่า Made in ยู เอส เอ นะจ๊ะ ตัวนี้ Made in ยู เอส เอ นะคะ มาสีพาสเทลหวานๆกันบ้าง
น่าจะเป็นนางฟ้า
เหมือนนางฟ้าใช่ไหม เนาะสวยเลยค่ะ ลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เป็นสีพาสเทลม่วงม่วงพาสเทลนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครที่รู้จักนะคะ ลูกค้าขาสามารถพูดคุยกันได้นะ สอบถามกันได้นะคะ ลูกค้าขาหรือให้ความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้เป็นน้องแมวไหมน้องแมวนะคะ ลูกค้าขา Mountain นะคะโอ้น้องเสือ น้องเสือ แก๊งเสือ ลูกค้า เสือกับสิงโตเหรอคะ
กำลังนิยมตอนนี้ค่ะสิงโต
มีสิงโต มีเสือ
เสือดำ
เสือดำอยู่ตรงไหนเออนี่เสือดำเนาะ อันนี้เสือลาย
อันนั้นมาล่า
<laughs> อันนี้มาเสือม้าลาย ไม่ใช่ อันนี้เป็นเสือตัวเมีย
สิงโตตัวเมีย สิงโต
อ๋อ สิงโต โอเค อันนี้ก็สิงโตเนาะ อันนี้ก็สิงโต อันนี้ก็สิงโต อุ้ย สวยเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ มาทุกพันเด้อ อยู่ในนี้เลยนะคะ รวมเจ้าป่านะคะ เป็น Mountain นะคะ Made in ยู เอส เอ นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ป้ายของเขานะคะ The Mountain นะคะ เราจะไปกันเรื่อยๆนะ ลูกค้าค่ะ ไปกันเรื่อยๆ วันนี้น้ำรีวิวให้ดูกันครบทุกตัวจ้ะหนึ่งร้อยตัวค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษนะ ลูกค้าค่ะ แจ้งได้เดี๋ยวนั้นเอาย้อนกลับมาให้ดูนะคะ อยากดูป้าย อยากดูตะคงตะเข็บตัวไหนเป็นพิเศษแจ้งได้นะคะ น้องแมวน่ารักมากสีม่วง น้องแมวน่ารักมากนะคะ อันนี้หน้าน้องหมา หน้าน้องหมาไหมคะ หรือหน้าน้องสล็อต หน้าน้องหมานะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะ เหมือนมีปีพศตรงนี้ ปี สองพันสิบเอ็ดจ้ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สองพันสิบเอ็ด ก็กี่ปีที่แล้วนะจ๊ะ ปีนี้ สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบห้า สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะลูกค้า ประมาณ สิบสี่ ปี โอ้ยอันนี้น้องบูลด็อกไหมคะ สวยๆเลยเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ราเป็น oversize ได้นะคะ หรือจะเป็นสีม่วง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว รวมเจ้าป่า นะคะแต่คนละลายกับเมื่อกี้นะคนละลายกับเมื่อกี้อุ้ยมีน้องน่ารักมาก
นี่แก๊งเสือ
แก๊งแก๊งเสือ น้องหน้าแบ๊วมากเลยตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นแม่ อันนี้จะเป็นพ่ออันนี้จะเป็นลูกๆนะคะลูกค้า เก่งซะด้วยความคาดเดานะคะคอตตอนร้อยค่ะลูกค้าขาเป็นป้ายแบบนี้นะคะ จ้ะไซส์ M จ้ะลูกค้าไซส์ M นะคะตัวนี้เป็นแก๊งน้องเสือนะจ๊ะสวยๆแบบนี้ค่ะ อ่ะ ไปเรื่อยๆเสืออีกแล้วใช่ไหมนี่ หมาป่านะคะลูกค้าขา หมาจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกนะคะของเรานั่นเองนะจ๊ะ อุ้ยนกแก้วสวยมากนกแก้วไหม นกแก้วเนาะ สวยเลยค่ะลูกค้าขานี่ใครที่เล่นลายนกนะตัวนี้สวยเลยจ้ะเอาไปซักทำความสะอาดนิดนึงนะคะลูกค้าขา หมีขั้วโลกเหนือ หมีค่ะลูกค้าขาหมีเนยนะคะ
ไม่ใช่หมี
ไม่ใช่หมีเนย <laughs> อุ้ยอันนี้ลายจักรวาล
อาทิตย์อยู่ตรงกลาง
ยังคงเป็น The Mountain ค่ะลูกค้าค่ะเป็นลายจักรวาลของเรานั่นเองระบบสุริยะของเรานั่นเองดาวไหนเป็นดาวไหนเอ่ยอันนี้ปีสองพันสิบสอง ดาวเสาร์คือไหนคะพี่นาง พรุ่งนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเสื้อนี้แต่ดาวเสาร์คือพรุ่งนี้ไม่เกี่ยวกันในนี้
นี่ล่าสุด
<laughs> เลิศมากอ่ะลายอันนี้เหมือนดอกซากุระเลยสวยค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็มีเป็นนกนะจ๊ะตัวนี้นะคะ โอ้ส่วนใหญ่จะเป็น over screen ทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้าค่ะ เป็นแบบว่าสกรีนใหญ่ๆค่ะธงชาติค่ะอเมริกาค่ะลูกค้าค่ะธงชาติอเมริกานะคะก็มาเหมือนกันนะไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล นะจ๊ะ อึ๊บ
ลูกค้าสอบถามเข้ามาค่ะ
จ้ะ
สองร้อย สองร้อยห้าสิบบาท ลูกหรือตัว
อ่าสองร้อยเฉลี่ยสองร้อยห้าสิบบาทต่อตัวค่ะลูกค้าค่ะกระสอบนี้นะเราขายยกกระสอบค่ะลูกค้าค่ะหนึ่งร้อยตัวราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะจ๊ะกระสอบนี้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวค่ะคุณพี่ค่ะเฉลี่ยต้นทุนต่อตัวประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ว่าเดี๋ยวน้ำรีวิวให้ลูกค้าดูกันครบทุกตัวเลยนะร้อยตัวลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวไล่ๆไปเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะน้องแมวน่ารักมาก น้องแมวใส่แว่น ฟ็อกค่ะ หมาค่ะลูกค้าค่ะวันนี้ อันนี้นกธรรมดาหรือฟลามิงโก้ฟลามิงโก้น่ารักมากสีส้มลูกค้าค่ะเป็นมัดย้อมสีส้มฟลามิงโก้นะคะตัวนี้นะจ๊ะปีพศสองพันสิบห้านะคะลูกค้าค่ะสิบปีที่แล้วนะจ๊ะแต่ว่าตัวนี้ made in Mexico ค่ะน้ำไม่มั่นใจว่าที่เป็นเขียนพศนี่พศ อ่าพศเสื้อที่ผลิตหรือว่าพศที่เขาใส่เอ่อของแบรนด์เขาไม่มั่นใจนะคะลูกค้าค่ะอ่ะสวยๆค่ะลูกค้าค่ะปีสองพันสิบห้านะจ๊ะตัวนี้เป็นน้องฟลามิงโกนะคะ เว้ยนี้อะไรเอ่ย
ปูดนกเขา
นกกระปูดตาแดงนะคะ
เขา
น้ำแห้งก็ตาย นกเขา ไม่ใช่นกเรา
ใส่เรื่อง
<laughs> เตเร็ว ปีสองพันสิบห้าค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นมัดย้อมสีเลือดหมูสวยเลยลูกค้า มาอีกแล้ว นางฟ้าตัวน้อยของเรา Angel ขออนุญาตดูปีพศ เขาเขียนว่าแอนนี่นะลูกค้า สวยเลยอะยังคงเป็นป้าย The Mountain นะคะลูกค้าขายังคงเป็นป้าย The Mountain ป้ายตรงคอ The Mountain แทบทุกตัวเลยค่ะลูกค้าขาป้ายตรงคอ The Mountain แทบทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้น้องหนู น้องเจอรี่ หนูเนาะหนูนะคะ เราเป็นชีสเวลาเราใส่แล้วเราจะกลายเป็นชีสใช่ น้องหนูออกมาจากตัวเรานะคะ
เหี่ยว
เหยี่ยวลูกค้าขาเหยี่ยวค่ะ มีปีพศตรงนี้ด้วย ตัวนี้ไม่มีปีพศค่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะดูตรงคอลูกค้าไปดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ made in ยู เอส เอ จ้ะลูกค้าค่ะ ยู เอส เอ นะคะ
เหี่ยวจริงๆ
โอ้โหอันนี้สวยจัง
ขี่รถ
ไม่ใช่ฮาเล่ <laughs> ไม่ใช่ฮาเล่ค่ะลูกค้าค่ะ แต่สวยเลยปี สองพันเจ็ด นะลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะพศปี สองพันเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยเดี๋ยวให้ดูลายชัดๆค่ะลูกค้าเป็นออกแนวมัดย้อมสีดำค่ะลูกค้าค่ะนี่ลายชัดไหมคะในกล้อง
ชัดมาก
อ่ะนี่ค่ะ ป้ายค่ะ อย่างที่น้ำบอกนะ ยังคงเป็นป้าย The Mountain แทบทุกตัวนะคะลูกค้าค่ะ ยังคงเป็นป้าย The Mountain แทบทุกตัวนะคะ ใครชอบงานแบบว่าสกรีนประมาณนี้ over สกรีนแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะเอาไปขายได้เลย
ม้า
ม้า
ม้าธงชาติ
ม้าธงชาติอเมริกาค่ะลูกค้าค่ะม้ากับธงชาติอเมริกานะคะอุ้ยน้องกวางเรนเดียร์สวยเลยนะคะอุ้ยน้องแมวยึดครองโลกนี่ค่ะ
แมวกู้โลก
เจ้าแมวนะคะกำลังจะยึดครองโลกนะคะลูกค้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะรูปประภาคารค่ะลูกค้าค่ะประภาคารนะคะ พับมาเรียบร้อยมากจริง ๆ ค่ะลูกค้าพับมาเรียบร้อยจริง ๆ แต่ว่าน้ำลืมไม่เป็นทางหมาป่านะคะ สุนัขจิ้งจอกนะคะลูกค้าสุนัขจิ้งจอกนะคะอันนี้เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เลยลายเดียวกันไหมคะ
ลายเดียวกัน
ลายเดียวกันเนาะลายเดียวกันนะคะ
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กกว่าใช่ไหมจ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย fox นะคะลูกค้าขาสุนัขจิ้งจอกนะ
หมา dog เฉยๆ
อ๋อ dog เฉยๆใช่ไหมคะเมื่อกี้ไม่ใช่ fox เนาะ
เสือ
เสือน้องเสือมาอีกแล้วน้องเสือน่ารักน่ารักค่ะ
ตัวที่สิบเอ็ด
เสือตัวที่สิบเอ็ดเสือสิบเอ็ดตัว
เสือ
โอ้ยนี่ค่ะ แก๊งเจ้าป่ามาอีกแล้วค่ะลูกค้าค่ะ
ราชสีห์
ราชสีห์แก๊งเจ้าป่ามาพี่นางพูดไปเรื่อยนะหนูพูดตามพี่นางหมดทุกอย่างเลยนะ
ราชสีห์
อันนี้เป็นอะไรสิงโต สิงโตนาเนีย
เสือดำหรือเปล่า
เสือดำ สิงโตนาเนีย อ่ะ สวยๆค่ะลูกค้าค่ะ สวยๆนะจ๊ะ แมวไหม น้องแมวนะคะ น้องแมวอะแมววัดนะคะ น่าจะไม่ใช่วัดนะ ถ้าจะน่ารักขนาดนี้ เพนกวิน
ของน้ำเหมาะกับน้ำ
ใช่ไหมใช่เพนกวิน ความฝันสูงสุดเลยอยากเลี้ยงเพนกวินในตู้เย็นค่ะลูกค้าค่ะ น่ารักมาก <laughs> อยากมีเพนกวินเป็นของตัวเองนะคะ สิงโตไหมหรือเสือ
โตสิงโต
สิงโตค่ะลูกค้าค่ะ สิงโต น้องแมว ไหม อยู่ในกระเป๋านะคะลูกค้าอยู่ในกระเป๋านะจ๊ะ จะเป็นตัวนี้ น้องหมา น้องหมาตาโตค่ะบูลด็อก ไม่ไม่รู้อะไรก็คือจบด้วยบูลด็อกเท่านั้นนะคะ โอ้อันนี้อุ้ยม้าน้ำค่ะ ลูกค้า ม้าน้ำจ้ะ สวยเนาะ สวยเลยค่ะลูกค้า นานๆจะเห็นนะลูกค้า ตัวนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ยังคงเป็นป้าย The Mountain ค่ะลูกค้าค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ อันนี้ที่ไหนเอ่ย เนี่ยค่ะ รถไฟ แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ ไม่น่าใช่นะ น่าใช่นะ น้องแมวค่ะ อุ้ยอันนี้น่ารัก เนี่ยค่ะ เขาบอกแล้วว่าแมวจะยึดครองโลกค่ะ ลูกค้าค่ะ แมวจะยึดครอง อู้อันนี้สวยอ่ะ อู้อันนี้สวย แมวสวย ตัวนี้สวยมากลูกค้า แล้วเป็นสีม่วงคล้ายๆมัดย้อมนะ เป็นมัดย้อมนะลูกค้า สวยมาก มีปีพศไหม ปี สองพันสิบสาม จ้ะ ตัวนี้ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ป้าย The Mountain เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ Made in Mexico นะคะ Made in Mexico นะจ๊ะ ดูค่ะ สวยเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เลิศเลยนะคะ มัดย้อมเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าค่ะ สุนัขจิ้งจอกกับคริสต์มาสนะคะ ธีมคริสต์มาส ใส่หมวกคริสต์มาสนะคะ โอ้โห อันนี้อียิปต์ โอ้โห
ไม่ใช่
เอ่อ อะไรนะ
ผ่านค่ะเดี๋ยวเรียกชื่อ
โอ้โห สวยอะ สวยมาก ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูปีพศค่ะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ลูกค้าค่ะ โอ้โห สวยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ น้องหมากันบ้างค่ะ แก๊งน้องหมาจ้ะ แก๊งน้องหมาราคาเน้นย้ำอีกรอบกระสอบนี้หนึ่งร้อยตัวนะ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับใครที่ชอบงานวินเทจนะ ชอบงานแบบ over สกรีนสกรีนแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะเอาได้เลย สล็อต
ส่วนแม่ลูก
สล็อตแม่ลูกด้วย <laughs> มาทั้งแม่มาทั้งลูกเลย น้องแมวค่ะ น้องแมวค่ะ ลูกค้าค่ะ น่ารักน่ารักนะจ๊ะ โอ้โห werewolf ค่ะ น้องสุนัขจิ้งจอกนะคะ น้องกวางเรนเดียร์ค่ะ ลูกค้าค่ะ สังเกตไซส์ไซส์ดีมากค่ะ ไซส์คะเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะคะคะมาเลย ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะคะคะมาเลยนะจ๊ะ อันนี้น้องหมา แก๊งน้องหมานะคะ มาแก๊งน้องหมา นี่อินซีเรามาแล้ว โอ้โห
อันนี้เหี่ยวไหมคะ
เหยี่ยวหรืออินซี
อินซี
อินซีไหม
อินซีหัวขาวอินซี
หัวขาวอินซี ปี สองพันสิบเอ็ด จ้ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ เลิศเลิศกันเลยนะคะ อุ๊ย แก๊งสล็อต น้องน่ารักมาก อะไรนะคะ
ยิ้มหน่อยเหมือน
เหมือนไหม
ยิ้มแบบไม่เห็น
ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ ราคาสวยๆนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อตัวนะคะ เฉลี่ยให้คร่าวๆแล้วนะคะ งานวินเทจของเรานะคะ โอ้โห แก๊งน้องแมว แก๊งน้องแมวก็มาค่ะ นี่อะไรเอ่ย หางนกยูง นกหางนกยูงค่ะ ลูกค้าค่ะ
ยุงก็พอ
นกยูง อันนี้อะไรเอ่ย
หมา
น้องหมานะคะ ลูกค้าค่ะ ใครชอบงาน Mountain นะ สกรีนแบบว่า animal นะคะ สกรีนใหญ่ๆเต็มตัวอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดไปได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ ใส่คะด้วยนะจ๊ะ น้องคนนี้เหมือนไปแล้วคนหนึ่ง
ไปแล้ว
ไปแล้วคนหนึ่ง อุ้ย
จิ้งจก อีกัวน่า
คืออะไรนะ
ชูนิ้วให้ด้วยอ๋อชู
ชิวๆทำไมน่ารักจังลูกค้า สวยเนาะ
น้องอะไรคะจิ้งจก
ไม่รู้อ่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าค่ะ
อีกัวน่าไม่ใช่
กิ้งก่าไหม
กิ้งก่า
กิ้งก่าเนาะ ลูกค้าค่ะ ดูค่ะ สวยเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ ปี สองพัน เมื่อกี้นะพูดเท่าไหร่ ปี สองพันเก้า นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ น้องเสือขาวกันบ้างค่ะ ลูกค้าค่ะ เสือลายลายค่ะ เสือขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือจะเป็นน้องนกฮูกไหม น้องนกฮูก น้องเขาแมวค่ะ ลูกค้าค่ะ นกเขาแมวนะคะ ลูกค้าค่ะ มีมานะจ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย พี่มิ้นคะ
เป็นม้า ม้าเดินบนบนอะไรม้ากับมังกร
ยูนิคอร์น
ม้านินมังกรเลยนะ
ยูนิคอร์น
ม้ากับมังกรไม่รู้
ยูนิคอร์นน่ารักมาก
นี่คนกับมังกร
น่าจะเป็น อืม ภาพยนตร์หรือเปล่าไม่มั่นใจค่ะ แต่รู้ว่าเป็นยูนิคอร์นนะคะลูกค้าค่ะ สวยๆเลยนะจ๊ะ จะเป็นตัวนี้ <laughs> น้องหมี น้องหมีน่ารัก น้องหมีน่ารักมากนะคะ โอ้โห ตัวนี้ค่ะ
โหเท่มาก
เขียนว่าอะไร Dead Man เหรอคะ
เด็ดแม่
สวยมากลูกค้าค่ะ ดูค่ะ ไซส์นะประมาณไซส์ M นะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้ไซส์ M นะคะ Made in Mexico เหมือนกันนะจ๊ะ ขออนุญาตดูปีพศให้นิดนึง ปีพศนะคะลูกค้าค่ะ ในนี้ตรงข้างหน้าไม่ได้ระบุนะ เดี๋ยวลูกค้าต้องไปดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ เสือค่ะ น้องเสือค่ะ แลบลิ้นแบบนี้จ้ะลูกค้าค่ะ อะไร ถูกเสือไหมคะ อันนี้อะไรเอ่ย
หมาป่า
หมาป่านะคะ น้องหมาป่านะคะ อุ้ยน้องเสือสวยจัง นี่ค่ะลูกค้า สวยๆเลย แล้วก็จะเป็น
ม้า
หมานะ เหมือนไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ ไปแล้วตัวหนึ่ง วินี่อะไรอ่ะ
แมลงปอผีเสื้อ
ผีเสื้อใช่ไหม ผีเสื้อกับแมงปอไหม แมงปอเนาะ สวยมากลูกค้าค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ ต้นทุนเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบบาทต่อตัวเท่านั้น
นกกระจอก ใช่นกกระจอก
ใช่ไหม นกกระจอกเทศ น้อง
อยากเลี้ยงนกกระจอก
<laughs> น้องน่ารักมากลูกค้าค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กระสอบนี้ หนึ่งร้อย ตัว สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แนะนำค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครที่ขายงานประมาณนี้นะ ใครที่ขายงานวินเทจนะสกรีนนะจ๊ะ ลูกค้าค่ะ เอาไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ลูกค้า ฟ็อกค่ะ อุ๊ย แก๊งปลามีโม่ นี่จ้ะ โลกใต้ท้องทะเลกันบ้างค่ะ น้องปลามีโม่เราก็มาค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ฟ็อกนะคะ ลูกค้าค่ะ คนที่ อยากลองนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะ อุ๊ย อันนี้เขากลับหัว ใช่ไหม
ใช่
เขากลับหัว น่ารักเลยนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าค่ะ แพนด้า
เลี้ยงกันมา
แพนด้าน่ารักมาก ลูกค้าค่ะ แพนด้านะจ๊ะ ตบท้ายนะคะ อูฐ
อูฐ
อูฐเราก็มา มาทุกสัตว์จริงๆนะ เอาจริงๆ มาทุกสัตว์จริงๆ อันนี้อะไรเอ่ย
หมาป่า
หมาป่าค่ะ ลูกค้าค่ะ แก๊งหมาป่าเราก็มานะจ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย
กวาง เรนเดียร์
เรนเดียร์ กวางนะคะ ลูกค้าค่ะ กวางแล้วก็มา น้องแมว
ไม่
น้องเหมียวค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ได้ตามรีวิวครบทุกตัว หยิบไปตัวสองตัวไม่มีแน่นอน เพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ เน้นย้ำอีกรอบกระสอบนี้ค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าค่ะจำนวนตัวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ได้ทุกตัวที่น้ำรีวิวค่ะ ลูกค้า ใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้ทักหาแอดมินได้หรือทักหาพนักงานขายโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้หมดนี้อันนี้น้ำรีวิวให้ลูกค้าดูแค่นี้นะคะ ลูกค้าใครอยากเห็นสินค้าจริงสามารถเข้ามาดูที่บริษัทได้นะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ